สวยมากค่ะ แล้วก็เงียบสงบนะคะ นี่ชอบบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะคะ Come on.
Oh, kiss my ass.
<laughs> Look at this. We here, babe. It's top of the point. ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบเกลือหรือว่าทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดของซีกโลกตะวันตกนะคะ Right there. See it? It's so cute. Look at this. เดี๋ยว zoom in เข้าไปนะคะ เป็นฝูงนะคะ เยอะมากๆ อันนี้คือวิวที่อยู่ข้างหลัง Visitor Center นะคะ ตอนนี้เที่ยงนะคะ เดี๋ยวนี่จะทำส้มตำกินนะ เมื่อวานไปตลาดเอ่อเอเชียมานะคะที่ Salt Lake City
Hi.
Are you just here for today or are you camping?
Yes. I, I, we think we're going to camp. Is there going to be a campsite?
Yeah, I could I would get you that if you wanted one.
Beautiful. I like it there. I like it. It's a good choice.
I'm glad we moved because the temperature's a lot better. What's our elevation now?
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนนิดนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ Antelope Island ที่ Great Salt Lake ที่ Salt Lake City รัฐ Utah นะคะ ที่นี่สวยมากค่ะ เงียบสงบแล้วก็ทะเลสาบที่เป็นทะเลสาบเกลือนะคะ โอ้โหแบบมัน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 เหมือนกระจกเลยค่ะ สวยมากๆ อยากจะให้เห็น งั้นไปดูรูปกันเลยค่ะ ถ้าเกิดไม่เชื่อ ดูรูปนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะให้ดูวิวข้างหลังนะคะ ที่นี่เป็น campground นะคะของ state park นี้นะคะ ก็คือคืนละ สี่สิบ เหรียญมีน้ำกับไฟให้นะคะ ส่วน dump น้ำเสียเราต้องไป dump ที่ dump station นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป dump น้ำเสียกันด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนไปนะคะ เดี๋ยวนิดจะให้ดูวิวข้างหลังก่อนว่า นิดโม้หรือเปล่า สวยจริงไหม ไปค่ะ มันเป็นทะเลสาบเกลือนะคะ Salt Water Lake ตามที่นิดอ่านมาก็คือเป็นทะเลสาบเกลือที่ใหญ่ที่สุดของทางด้านฝั่งซีกโลกตะวันตกนะคะ เท่าที่นิดอ่านมานะ สวยมากค่ะ แล้วก็เงียบสงบนะคะ นิดชอบบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะคะ ถ่ายรูปออกมาแล้วมันมันมันได้ความคลาสสิกได้ความรู้สึกนะคะอ๋อสวยจังเลย สวยจังเลย ไปค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปขับรถดูจุดต่างๆของ park นี้นะคะว่ามีอะไรให้ดูบ้าง ตามพวกเรามาค่ะว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง ไปค่ะ Let's go see America.
You done, babe? Huh?
Oh, I'm done.
Oh, okay.
I've been done.
All right. I'm ready then.
Yeah, cool beans.
Okay. ร็อกกี้แก dump เสร็จเรียบร้อยนะคะ นิดลงมา นิดล้างจานอยู่นะก็เลยไม่ลงมา เราเจอ Bison หรือว่าควายที่อเมริกาแล้วนะคะ นี่นะคะ
I can stop it.
เดี๋ยวนี้จะให้ดู Bison นะคะทุกคนนี่นะ ตัวใหญ่มากค่ะ เราไม่เข้าไปใกล้นะคะ อยู่ไกลๆ นี่คือวิวจากมุม Buffalo Point นะคะ มุมสูงนะ คือ lake เนี้ย Great Salt Lake เนี่ย มันอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีจาก Salt Lake City นะคะ ไม่ไกลมากนะคะ แล้วก็จะมี State Park อยู่ที่นี่นะ ที่เราพักก็คือ Antelope Island ข้างล่างตรงนี้คือ Campground นะคะ Beautiful เนี่ยค่ะอันนี้ไม่ใช่ทรายนะคะ คือทรายผสมเกลือนะ เพราะมันเป็นเอ่อทะเลสาบเกลือ พวกเราจะไปเดิน trail กันนะคะ ที่จุดนี้ Buffalo Point นะคะ ไปกลับ ศูนย์จุดแปด ไมล์นะ วันนี้คุณร็อกกี้ มาเต็มยศเลยค่ะ เต็ม สูทเลยค่ะนางเต็มยศเลยนะคะ
Don't be, don't.
หมวกเป้ แล้วก็ไอไอที่เขาเดิน hiking กันค่ะเป็นเอ่อคล้ายๆกับช่วยช่วยเดินนะ hike นี้หรือว่า trail นี้ก็เอ่อจะมียากจนถึงยากปานกลางนะคะ นู่นนะคะ campground เราอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ campsite เรา นี่นะคะ เห็นไหม point นี้นะคะ ก็คือเป็น point ที่น่าจะเป็น point ที่สูงที่สุดของ park นี้นะคะ เพราะมันมองลงไปเห็นแบบข้างล่างเลยนะ ไปค่ะ ตามพวกเรามา Are you okay, babe? You okay?
What?
Come on.
Oh, kiss my ass.
<laughs> I know you grumpy old man.
Can't keep up.
Yeah, yeah. We're getting close. Just a few steps.
Two steps my ass.
Look at this. We here, babe. It's top of the point. Wow. Oh my goodness, babe. I want to take the picture here. I want to sit on the bench.
ในที่สุดพวกเราก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของ Buffalo Point นะคะ นี่คือจุดสูงสุดเลยทุกคน เต็มร้อยไม่หักค่ะทุกคนสวยมาก ดูจากข้างหลังนี้ได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ดูเต็มๆเลยนะ สวยมากนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบเกลือหรือว่าทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดของซีกโลกตะวันตกนะคะ นี่เลยนะคะ ใหญ่มากจริงๆค่ะ แล้วก็สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดูเต็มๆนะคะ สุดลูกหูลูกตานะคะ สวยมาก เราไม่ได้ลงไปข้างล่างนะคะ ใครมาที่ Salt Lake City นะคะ แวะมานะคะที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นิด confirm เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเยอะๆค่ะ โน่นนะคะที่เราต้องเดินลงไป car park นะคะ รถเราจอดอยู่ตรงโน้นค่ะ เห็นไหม right there. You okay? Okay, I'm coming. ไปจุดต่อไปกันค่ะ เราเจอ Bison อีกแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากค่ะ Where he walks, he walks out. Deer ค่ะ deer เฮ้ย กวาง นี่คือสัตว์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถเห็นได้ที่นี่นะคะ
There's, there's the baby.
Oh, it's a baby. They got a baby. Where is the baby? Come on. Right there. You see it? It's so cute. Look at this. Oh, feeding time. It's, it's really cool. Uh, feeding time again. <laughs> Really cool. ทุกคนเราเจอฝูง Bison นะคะ ฝูงควายอเมริกันค่ะ ไปค่ะไปดูกัน คนจอดดูอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เยอะมากข้างหน้า เดี๋ยว zoom in เข้าไปนะคะ เป็นฝูงนะคะ เยอะมากๆ นี่นะคะ They are bison. Bison นี่ตัวใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้กี่ร้อยเอ่อพาวนะ ตัวใหญ่มากฝั่งนี้ด้วย ว้าว อันนี้คือวิวที่อยู่ข้างหลัง Visitor Center นะคะ Unbelievable beautiful สวยมากค่ะ ตอนนี้เที่ยงนะคะ เดี๋ยวนี่จะทำส้มตำกินนะ เมื่อวานไปตลาดเอ่อเอเชียมานะคะ ที่ Salt Lake City ได้มะละกอมานะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว มะเขือ
Trying to get rid of me so you can videotape your.
วันนี้ได้น้ำปลาร้ามาใหม่นะคะแซ่บเวอร์ค่ะ เดี๋ยวจะลองตำส้มตำกันกินนะคะ ว่าอร่อยไหม You wanna share my papaya salad?
No, oh, there's a couple of tomatoes though.
Okay. ส้มตำแซ่บๆนัวๆนะคะ กินข้าวเที่ยงค่ะ ทุกคน คุณร็อกกี้ก็กินแล้วนะคะ นิดนิดทำเอ่อทูน่าสลัดให้แกนะ แล้วก็นี่ก็เลยทำส้มตำกินคนเดียวนะคะ แกไม่กินด้วยนะส้มตำแต่แกบอกว่าแกจะกินอะไรนะไอ้มะเขือเทศในส้มตำนะ แกชอบกินมะเขือเทศในส้มตำก็โอเคนะคะ ก็อร่อย